โอเคมาได้แล้ว
อืมรอยิงกูด้วยนะประเด็น
อืมเลือดกูเหลือแค่เนี้ย
รอ รอดูไอ้กลุ่มพวกนี้ไม่เจอกันดีกว่า
โอ้โจ <laughs>
พี่ทำอะไรพี่พี่คิดทำอะไร
บะบะโอบะบะโอโอ
อืม
ลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมด
บะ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 โอ้ยตายเลยแม่งเปียด
ลูกกระสุนเยอะกว่า
นี่ไงล่ะพี่คิดทำอะไร
เอาพี่เปลี่ยนปืน
ทำไมแหละดูมันน้อยจังวะ
คนนอนกันหมด
อ่ะสิ
ก็น้อยดิพี่ดูคนดิดูคนทีมผมดิ
แล้วมั้ง
อ่ะพี่กระสุนมาสิ
ไม่ใช่ใช่คิว
มีอยู่สี่คน
อะไรโอ้ยอือหือ เอ เค ว่ะ
ไข่วันนี้ปากแดงๆจะไว้ใจได้กาทักคุณมาเมื่อสิบห้านาทีที่แล้ว
ไม่น่านั่ง
กาสวยๆจะไว้ใจได้กา
<laughs> ชื่อชื่อแบบอือ
ผมว่าไม่น่าไว้ใจหรอกพี่
กูไม่น่าจะจะได้ชื่อละ
กูลบแอคเลยอย่างเงี้ย
<laughs>
น่ากลัว แบบ
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา
เดี๋ยว
โอ้ย
ไปกำ
ไปแล้ว
แม่
ไปแล้วหนึ่งศพ
ไอ้รถรถ <laughs> ไอ้รถ
<laughs>
ว่างนักใช่ไหมเอ้ยตกใจ
พี่คิดพี่ก๊อฟดูแต้มผมดิผมยังไม่ได้แต้มแต้มอ่ะ
เออลืมให้เย็ดพี่ว่ะ
รีบอ่ะเอ้ย
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
ยิงไม่ได้
ช้าๆใจเย็นกดชิปบ่อยๆกดที่
อืม เราต้อง เราต้องเรื่อยๆอย่าอย่าเร่ง
อุ้ยฟัก
ว่า
รีบ
ซ้าย
แต่ทำไมพี่คิดมีไอตัวแดงๆด้วยวะ
นะ
คิดมีเนี่ยโหลดที
อะไรอะไรคืออะไร
เอส มา
โอ้ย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 
ไม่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 ไอตัวแดงๆอ่ะ ไปโหลดแบบไอ้นี่มันเหรอ ไอ
ตัวแดงๆนี่คืออะไร
เยดโตฆ่าหกศพติดต่อกัน
Overwatch อะไรนั่นน่ะ
อ๋อ Overwatch ใช่
เออมันมันดีตรงไหนวะพี่บอกกันบ้างไหม
ทำให้รู้ว่าใครเข้ามาเวลาเราไม่ดูอะ
คือ ตัวนี้จะ ตัวนี้เช็ค frame rate แล้วก็จะบอกว่าสมมติเปิด
ใครพูด
ที เอส เนี่ยจะบอกได้ว่าใครอยู่ในนี้มันเหมือนกับเชื่อม ที เอส ด้วย
ที่เห็นใครแบบๆวะนี่ไงว่าแล้วอือหือ
อือฮึ
ว่าแล้วเชียว
ใจเย็นนะหนูมาคนเดียว
มี
โดมอุโมงค์อุโมงค์
โอ้โอ้เห็นแล้ว
อุโมงค์ล่าง
อือหือเกือบตาย
เฮ้ยพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟอุโมงค์มาเลยมาเลยโดมกับพี่ก๊อฟอะ
สิบ
จะตายอยู่แล้ว
อุโมงค์
สอง
เลือดเหลือแค่นี้
สิบสอง
มาแล้วพี่ก๊อฟ
ไหนอุโมงค์วะ
เลียหรือควายล้มเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย <laughs> โอ้ยโห
เรือควายลงโอ้ยโอ้โหเยอะ
อะไรเนี่ยป๊อประเบิดขี้
มากันเต็ม
เดี๋ยวก่อน
นี่ไงตัวหนึ่งรีวีรี
เลย
มึงดูชื่อแต่ละคนป๊อ
วี
มากันเต็มเลย
ประเบิดขี้
ไม่ต้อง ไม่ต้องโดนกูเทพไอ้เหี้ย
เอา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 
ชื่อ
เฮ้ยพี่คิดจะนำแล้วอ่ะ
ชื่อชื่อแม่งแบบ ไม่ทำไมไม่ค่อยเจอโจรเลยวะ
คิดไอเราไอเราสองสามเลีย
ตัวสอง
ตอนนี้ผมยอม
ให้ล้มเลียให้ล้มกับบอยเองนะ
อุ้ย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 
ชื่อ
ไม่ตอนนี้ยอมบอกเลย
อุ้ย
สองตัวครับ
คะแนนได้ศูนย์อ่ะเพิ่งได้คะแนน
เปลี่ยน
อืมโดนยิงกับ
ในสิบเอ็ด
ปืน
ตายอ่ะ
เปลี่ยนปืนจังหวะนี้ครับ
เออว่ะโดม ไม่คะแนนเป็นงั้นวะ
ถู
อืม
เกิดมาตายเกิดมาตายเกิดมาตายทำไง
เฮ้ยอ่ะ
โอ้โห เกือบโดนตาย
พี่คิดบีบีหนึ่งบีหนึ่งบีหนึ่งซ้ายเออ
แสดงว่า
ซีทีไม่เลย
แสดงว่าโดมไม่มีฝีมือไง
เออเราไม่มีฝีมือพี่ มีฝีตีนอะ
<laughs>
เขามีแต่สิวอะข้างบนหนึ่งสวย
ไม่ใช่ไม่ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ละ
โคตรสกปรก
โอ้ ใครยิงกูอะ
โอ้ยถ้าคุณเล่นปานนี้ที่หนึ่งไปแล้ว
เออคุย
โธ่ กี้คุยทำไมไม่เล่น
เหนื่อยอะ เล่นทั้งวันแล้ว
<laughs>
เออ
เหนื่อยกูพูดตรงๆว่าเหนื่อย
ติดเคาน์เตอร์แล้วสิจังหวะเนี้ย
จังเอ้ย
ไม่ติดไม่ติดไอ้เหี้ยกลับมาเล่นครั้งหนึ่งกูเสียร้อยห้าสิบ
ไม่เห็นร้อยห้าสิบ
ใครเล่นเล่นครั้งหน้าคูณอีกสิบเท่าเสียพันห้าเลยคนนี้
ไอ้เหี้ยอีกหน่อยก็หมื่นห้า
ผมมีแปดร้อยผมมือสั่นแล้วเนี่ยพี่อยากใช้
อืมไม่ตาย
เฮ้ยไม่คิดโอ้ย
เฮ้ยซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลยซื้อกล่องซื้อ
โดมใจเย็นนะ
ไม่ซื้อ
กล่องเปิดเลย ซื้อกล่องเปิดซื้อ
ไม่ซื้อ
โอ้โหแม่งเอ้ย
กุญแจ
อย่าพี่ผมมือสั่นจะตายแล้วเนี่ย
มือสั่นเพราะอะไร
อยากอยากยาเหรอ
สิ้นสิ้นเดือนนี้จะไม่มีอะไรกินใช่ไหม
อยาก ติดยา
ใจเย็นนะ
ติดยาด้วย นิสัย
โอ้โห เยอะเลยอะ
อย่าคูพี่
อยากคุยด้วย
ยา
ไอเนี่ย
อะไรพี่หมายถึงวิตามินปะโธ่
แต่ละคนเนาะ
เฮ้ย
ร้อนตัวเนี่ยเราอะ
พี่แทนแชร์ไอการขายคีย์บอร์ดเราแล้วอะ
ใช่เหรอ
เออเขาบอกว่าใครจะสนใจซื้อคีย์บอร์ดผมเดี๋ยวผมจะเอาตังค์ไปซื้ออันนี้ง้อ
อ๋อ
คีย์บอร์ดเก่าอะนะ
อ๋อ
เออเออ
คีย์บอร์ดเก่าพี่เขา มีคราบ <laughs> คราบ
คีย์บอร์ด
เราอยู่
โอ้ย
อะไรพี่โรสคีย์บอร์ดเก่าเขาอะ
สามสองตัวสองตัว
ส่งลิงก์มาให้ดูหน่อยดิ ไปใช้เกม
วอลเกอร์โอ้ยแม่งด่ากูเลย
ไม่นี่มึงรับนึกถึงเขาเป็นพี่ป่ะเนี่ย
นี่ นี่นี่พี่นะพี่พี่เองโดมพี่อ่ะเขาจะไม่โดมนี่พี่เอง ไม่ใช่ใครเลยโดม
หัวร้อนเดี๋ยวเดินไปตบเลยคอหก
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแม่งมีเดินไปตบด้วย
ไอ้โคตรสุดจะร้อน คือมึงมอทรงมอไซค์ไม่ใช้
ลมเสีย ดูคะแนนด้วยสิบเอ็ดสามสามเพิ่งขึ้น
อืม
อยู่ที่สี่เองยังไม่ติด
เดี๋ยวที่หนึ่งเอง
ที่สุดท้ายจบป่ะ
ตกใจทุกทีเลยเวลาเดินผ่านเพื่อน
โอ้ย
เป็นหัวควย
มันอยู่ไหนกันวะเนี่ย
ว่าแต่คีย์บอร์ดของพี่แทนอันเก่านี่ ใช้อะไรวะ Razer วะ
เอามาดูหน่อยดิ
เลเซอร์
โอ้โหแม่งไม่ตายว่ะปืนแม่งแรงกว่า
โคม่ารุ่นเก่ามั้ง
แบ็ควินโดว์หรือเปล่า
ไม่พี่รถส่งลิงก์มายังอ่ะขอดูหน่อย
มาไปรุ่นไหนประเด็น
ยังไงอะ
ลิงก์ที่เขาโพสต์อ่ะอยากดู
จะมีใครไหมเนี่ย โล่ง
ผมไม่มีเฟซพี่แกเขา
อุ้ยไอ้ ฟัก
โอ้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 ย
พี่มีเฟซพี่แกครับแต่ว่าเหมือนเป็นติดตามเฉย
โอ้ยอืมสไนไม่คิดว่าหันมา
พอไปเอาเอาผ่านไปอีกทีอ้าวอ้าเต็มหน้ากูเลย เออ เฮ้ยเกือบรอด เกือบรอดเกือบรอดคืออะไรวะ
ลงลงลง
โอ๊ย นี่เกือบรอด
โอ้โอ้ยแม่งไม่ตายสักทีวะ
อะไรวะ โอ้โห
โอ้โหพี่คิด
ลูกซองอ่ะ มันก็ระยะเนี้ยแหละรถ
ไม่ไม่พี่คิดกับโดมเดี๋ยวเจอกันที่ไรเนี่ยเห็นพี่คิดได้ฆ่าโดม
ตรงกาก
อุโมงค์สี่พี่
ยังว่า
จบนะ
คิดอย่าไป
อุ้ย
ฮะ
อืมไอ้นี่อีกแล้ว
เลียให้ล้มเลียให้ล้ม
นี่ไงเดี๋ยวให้ล้มเนี่ย กูล้มให้เลย
เออพี่คิดตรงไปตรงไปตรงไป
เอ้าแม่งหาย
ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่เออนั่นแหละนั่นนั่นนั่นตรงไป
เว้ยมีอยู่วูฟับนี่ไง
โอ
โค้ตรความเนียน
ตายแล้ว
เจสซิโกบอย
บอยเองนะ
บอกเองนะ
<laughs> กูกูฟังแล้วกูขำ
เออ
ชิบหายแล้วอันดับล่วงแล้วเนี่ย
เองนะพี่
กอบไปก่อน
<laughs>
พี่กอล์ฟ
อ้าวอ้าวโดมเหรออ๋อพี่ไม่รู้อ่ะโดม
ลา
เฮ้ยเอลง
โอ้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 
โอ้โหเกือบได้เหลือเก้าสี่
โอ้โหย แม่ง
โดนไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังอยู่เลยอุ๊ยเอ้า
พี่ก๊อฟในอุโมงค์
ตายห่าแล้ว
อุโมงค์กี่ตัว
โคตรสุดจะเยอะพี่
กี่แสนตัว
ไปไปไปตรงคำว่าบอยนะไอ้บีอะบีอะมันอยู่ตรงซอกรถอะ
เก้าสิบสิบตัว
อ๋ออ๋อพี่มึงโดนยิงตายมาเมื่อกี้แหละ
เออไอ้เฮียนั่นแหละย่องไปย่อง
ซอก ซอกรถไม่กดมันเขียดเขียด
อืมไม่ยงไม่ย่อง ไม่ต้องย่องระดับนี้
พี่เช็คข้างล่างข้างล่างลงลงลงอย่าไปเอลงล่างลงล่างโดมมาแล้ว
ไม่ข้างหน้าเกิดตัวนึง น่าจะ
เฮ้ยอะ
โดมมาแล้วเอ๊ะ
เปลี่ยนตัวพอดีหนึ่งนัดหนึ่งศพเลย
โดมลงไปจูบดินทำไมเนี่ย
ง่วงพี่
โอ้ย
ถึงว่าสิ
เกือบฆ่ามันได้แล้ว
จริงๆนี่แคสได้แล้วตอนนี้จริง
อืม
อ๋อพี่อัดต้องนานแล้ว
อยู่กันครบ ครบครบหน้าเลยครบหน้า
โอ้ฟัก ตรง
อยู่กัน
เอ้ย
นี้อีก
พร้อมหน้าไอสัตว์ครบหน้าพ่อ
พร้อมครบหน้า <laughs> สับ
ยอมแพ้
หน้า
สับ
ครับ
สับแม่งแบบครบหน้า
ผมกากครับผมยอมแพ้ครับ
<laughs>
ขออย่ายอมแพ
ยอม้แพ
เพลง้เก่าบอกอายุมากเลยครับผม
อย่าอ่อนแอ
<laughs> ตอน
บ้ามันเพลงวัยรุ่น
โอ้โหวอล์กโดม
ไร
ยิงเดินมานี่แบบยิงกูอย่างเดียวเลย
วอลเกอร์โดมอยู่ในอุโมงค์ใช่ไหม
อยู่ในโมงครับพี่โอ้มากูถึงจะเจอเลยยิงกู
ใช่พี่
ติดตั้นหลังมึงติดตั้นหลังมึงไอสัตว์หลังมึง
จัง อย่าใจนะ นี่พี่เอง โอ้โดนสองตัว
อ๋อพี่เหรอพี่พี่โทษทีพี่
ไหนวะ
พี่ก๊อฟ
วิ่งเอ้ย
ไปเอเหอะเอเยอะมาก
ไปเอเหรอได้ได้ได้
โดมมาแล้วโดมเข้าประตูมาแล้วโดมเข้าประตูมาแล้วพี่ก๊อฟไม่ฟังกู
ไปเอไปเอไปเอ
โอ้
โดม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 
ย โอ้ย
ถอยหลังกลับไป
โอ้โหย
ไปกลับไปเออ
โอ้ได้ตัวหนึ่ง
ไปไปเออนั่นแหละนั่นแหละขวาขวาขวาเลยขวาเลยอื
โอ้ยโอ้ย
อ
กูล้มเลย
<laughs> กูล้ม
แม่งเลียเลียล้มยิงกูล้มเลย
เนี่ยเรียนล้มเนี่ยเรียนล้มเนี่ยพาพี่กูเหรอ
ยิงโดม
ตายอีกหนึ่งพอ
ขวามาอีกโดมขวามาอีกไม่ต้องงงกูเทพมันน่ะเออ
<laughs> ไม่ต้องงงกูเทพ
วายวายล้มวายล้ม
โอ้ยตายไม่ไหวเลือดจะหมดแล้ว
โอ้เก็บชีวิตสิครับ
โดมข้างล่างตัวหนึ่งดักอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งดักอยู่ลงไปเลย
โอ้ย
ครับ
โอ้ยที่สี่
ที่สอง
พี่โล
ที่หนึ่งแม่งโหดจริงอ่ะ
จบปะ
เออโหดมาก
เออ
มันมีของด้วย
จะอัพอีกนิดเดียวเองเอ้า
เอ้า โอ้ย
หุย
โอ้โหโอ้โห
โอ้เอ็ม โฟร์ ด้วย
ทำไมมันดีอย่างนี้วะ
ไม่ทำไมพี่ก๊อฟได้ของวะผมไม่เคยได้
โคตรดีเลย
เล็บ
เลย
วะ
เคมเล็บ เอ็ม โฟร์
พี่ ก๊อฟก๊อฟทำ
เดี๋ยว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 เข้าเข้าฮะ
พี่ก๊อฟ
ไปช่อง
ทำไมดวงมึงโคตรดีเลยวะไอ้เหี้ย
โอ้ยจริง
วันนี้ได้ได้ทั้งโคม่าทั้งอะไรเลย
โหมากเลย
กูเนี่ยไอ้เหี้ยกับพี่กูเนี่ย
พี่เทรดพี่เทรดพี่เทรดเทรดพี่เทรดพี่เทรด
พี่เทศพี่เทศอะไรพี่เทศ